ข้อดีของเสือกสายพานก็คือว่ามันบ่ตกท้องช้างนะครับผม เสือกตึงนะครับ เสือกมีความแข็งแรงนะครับผม อู้ ลมแฮงครับพี่น้อง ลมแบบแฮงเลยครับ อู้ ลมบนเสมอดีมากเลย แบบว่าถ้าผู้ใดมีว่าวใหม่ลองนะครับ ผิดหวังเลยครับ สาย ระวังต่ำ เสือกสายพานนะครับ เบอร์ 1.5 มิลครับ ก่อนที่จะเอาว่าวลงก็ต้องใส่ถุงมือก่อนครับ ถุงมือนี่ทุกอย่าง 20 นะครับ นี่ครับ ป้องกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอเคครับ ไป ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเฮียกุ้งนะครับ ขออนุญาตเจ้าของนานะครับ แต่กะบ่ได้มีผลที่จะเอาว่าวไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ผมก็ปลูกไว้ต้นนี้นะครับ สอดแจ้งนะครับ จุฬาก้านลานเมตร 60 ครับ สนูหวาย ลั่นฮอดเช้าเลยครับ เมื่อคืนผมก็ได้ทำการปล่อยไว้ฮอดเช้านะครับ สอดแจ้งทั้งว่าวทั้งธนูครับ จุฬาก้านลานเมตร 60 ครับท่านผู้ชม สนูใบหวายครับผม ลมบนค่อนข้างจะดีเสมอมากเลยครับ ถ้าได้ลมแบบนี้นะครับ ในการลองว่าวทดสอบว่าวนะครับ ให้พี่ๆน้องๆครับ บอกเลยครับ บ่ผิดหวังครับ เปอร์เซ็นต์หลุด เปอร์เซ็นต์ผิดพลาดกะน้อยนะครับผม แต่ก็บ่แม่นว่าสิบ่ผิดพลาดเสมอไปนะครับ พี่ๆน้องๆอาจจะไปแล่นลมแฮงกว่าผม เปอร์เซ็นต์อาจจะหมุนจะควงก็เป็นไปได้สูงครับ แต่ตอนนี้ก็ลมแฮงนะครับ ผมก็ได้ทำการลองสุดความสามารถผมนะครับ แล้วก็มาเอาลงเลยนะครับตอนนี้ อู้ ลมแฮงครับพี่น้อง ลมแบบแฮงเลยครับ อู้ ลมบนเสมอดีมากเลย แบบว่าถ้าผู้ใดมีว่าวใหม่ลองนะครับ ผิดหวังเลยครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะดึงลงให้เบิ่งนะครับ บาดนี้ครับ แบบว่าปวดมือแฮงครับ นะครับ นี่ครับ เห็นชัดบ่ เอาลงมาตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะปล่อยประมาณ 400 นะครับ เพราะว่าเชือกค่อนข้างจะยาวนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 100 เมตรนะครับ 100 เมตรสุดท้ายนะครับ ประมาณ 150 เมตรครับ ครับ ใกล้ๆ มันตามนี้ ว่าวตัวนี้ค่อนข้างจะทรงตัวดีนะครับ
แหม ร่างใหญ่ขึ้นงานตื่นเลยวะ ปล่อยแต่จะทุ่ม บ่ได้ยินว่าเขาขึ้นห้องไว้บ่ เมา ว่าดวงยังไงปล่อย คือจังล่มคือย่ามมันเด่น สวยมากขึ้นก็
โฟกัสเบา โฟกัสเบา ไม่ไกล สำหรับว่าวตัวนี้นะครับ ก็เป็นลายเยอรมันนะครับ นี่ครับ ดีไซน์มาจากประเทศในยุโรปนะครับ ครับ แดง เหลือง ดำนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นงานว่าวจุฬาก้านลานเมตร 60 นะครับ ครับ สอดแจ้งครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วครับ อย่าลืมฝากกระทืบ บ่แม่นกระทืบคนนะครับ กระทืบไลค์ผมนี่นะครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจผมในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อๆ ไปครับ บ๊ายบาย